กิน
อืม
เครื่องแกงเขาโอ้
ตาประกายเลยเหรอ
อันนี้ขึ้นที่หนึ่งเลยครับ
โอ้โห ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนโนะแมะแซมไซคุณนะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำนักดิงจ้า มาเมื่อนี้สิพามา อย่างไรเดี๋ยวโอ้คือกิน
หอมบ่
คืออะไรเอ่ย
หอมหอมหอม
ควายหล่มเปอะ
ควายหล่มเปอะ
อันนี้ไม่ใช่ควายดิบนะเป็นควายแบบควายสุกอะ
โห ยังไงวะเนี่ยอันเนี้ย
อู้จะหอมเลย
ทำไมสีมันยังไงวะ
หอมหอม
อารมณ์เหมือนแบบคล้ายๆกับผัดพริกแกงบ้านเรา
เออกินพริกแกงออกเยอะเลย
หอม หอมเครื่องเทศไหม
กินพริกแกงออกเลยอ่ะ
อืม
อืม นี่นี่หว่า ฮังเลฮังเล อ๋อต้องอุ่นใช่ไหม
อุ่น
อ๋อนี่คือเขาสำเร็จรูปใช่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่สำเร็จรูป
สวัสดีครับอีกเทื่อนึงมาน้องสิพามากิน อาหารเหนือแซ่บๆอีก
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ยังวะ
เขาเรียกว่าควายหล่มเปอะ
ข้ วยลมเปิด
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
ฮะ ข้วยลมควาย
อยู่ดีก็มาด่า
บ่
ด่าผมทำไมผมผิดอะไรเนี่ย
ได้ดาบ่ได้ดา
เอ้า
เนี่ย
อันนี้อะไร
มันเป็นเมนู ควายหล่มหล่นหล่นขี้ตม
ฮะ
มันเหมือนเนื้อควายสุกอ่ะ เขาต้มมาอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เครื่องแกงเยอะๆลองดมกลิ่นดิสมุนไพรโคตรเยอะ
แต่ว่าเฮาดมมึงแล้วกินเครื่องแกง
พี่สำราญเคยกินไหม
หอมหอมบ่เคยกินนะคันทาง
เฮ้ย กลิ่
กินดีนะ
นไปทางแกงกะหรี่
อืมแกงเยอะๆอ่ะเหมือนพวกฮังเลอะไรพวกนั้นอ่ะ
นะ เออเหมือนแบบ เครื่องเออเหมือนแกงฮังเลอ่ะ
พี่สำราญเชิญ
โอ้โห เดี๋ยวน้อง
อ่า
สิ่งใหญ่กันน้องเลย
เหนียวปะวะ
ไม่น่าเหนียวมั้ง
ไม่รู้ต้องลองดู เป็นไงบ้างไอ้ อ่าฮะ
เต็มปะ
อ่ะจริง
อร่อยเลยเด็
เฮ้ยแต่ชอบกลิ่น
มันได้
ดีดี
กิน
อืม
เครื่องแกงเขาโอ้
ตาประกายเลยเหรอ
อันนี้ขึ้นที่หนึ่งเลยครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอชอบเพราะเครื่องแกงเหรอ
เนี่ย
ชอบเครื่องแกง
เครื่องแกงเขา
อารมณ์เหมือนแกงฮังเลเลย
และเนื้อเป็นไง
เนื้อนุ่มแบบ
เนื้อนุ่ม
นุ่มเลยละลายในปากอ่ะ เฮ้ย
เนื้อควายเป็นไงติดใจละ
เอ้ยเนื้อควายอร่อยนะเนี่ย
กินกับข้าวเหนียว
เอาคนละปั้นคนละปั้นไอ้
มา
เออ อืม
เด็ดเด็ดเมนูนี่ถือว่าเด็ด
นี่ถ้าเกิดไข่เจียวร้อนๆนะโปะข้าวมานะ
มึงก็บอกวิทย์ไข่เจียวนะ
<laughs> เฮ้ยแต่
โอ้
ผมชอบเครื่องแกงเขาว่ะ
เครื่องแกงนี่ว่ะ
อร่อยเลยดิ
เอาว่ารู้ป่ะอันเนี้ยกินกับอะไรอร่อยแผ่นโรตี
อ๋อเหมือนแกงอิสลาม
แผ่นโรตีอ่ะ กินเหมือนไอ้เนี่ยเหมือน
แกงอินเดีย
วันนั้นไปกินที่สะพานมอญมาอะไรวะ เมื่อกี้ยังพูดอยู่แกงฮังเล
ไปทางนี้
เออ
กินกับโรตีอ่ะ
อืม
โรตีทอดอ่ะแผ่นโรตีอ่ะ เฮ้ย
อืม
อันนี้เข้าท่าอันนี้ขึ้นอันดับหนึ่งไปเลยผมให้ยืนที่หนึ่งในช่องตอนนี้เลย
น้อง
หืม
อันนี้เมนูเนี่ย เขาบ่ต้องกินกับผักก็ได้เราถึงนะเพราะว่าเครื่องแกงมันมาครบแล้ว
เครื่องแกงมันครบแล้วพี่
กินกับข้าว
กินกับข้าวข้าวสวยร้อนๆได้ข้าวเหนียวได้
เอ้า เมียนไผมักข้าวเจ้าฮ้อนๆเนี่ยโอ้โหให้แบบ
แต่ถ้าเผ็ดมากกว่านี้นะออกสไตล์แบบถ้าเกิดมันออกสไตล์แบบแกงใต้นะมันก็จะเหมือนพวกแกงกระดูก
อืม เออ
อ่า
แกงกระดูกอ่อน
ใช่มันจะเหมือนแกงกระดูกอ่อนแต่
แกงกระดูกอ่อนอืมพริกแกงใต้อ่ะ
อันเนี้ยอาหารเหนือเขาจะไม่ค่อยออกไปทางเผ็ดนะ
ใครเคยกินนั่นซิมรสชาติเป็นแนวใด คอมเมนต์บอกเลยเด้อ
ถ้าใครนึกไม่ออกนะมันอารมณ์แบบแกงกะหรี่อ่ะใส่เครื่องเทศเยอะๆแล้วก็ เป็นเนื้อเปื่อยอ่ะ
อืม
เป็นเนื้อเปื่อยอ่ะเพราะว่ามันมีกลิ่นแบบกลิ่นสาบ นะ
ขั้นแกงใต้แกง
มันเหมือนแกงกระดูกอ่ะ
แกงกระดูก
แกงกระดูกแกงเนื้อแกงใต้อ่ะที่มันแกงเผ็ดอ่ะ
อืมอืมอืม อืมออกไปทางนั้นเลย
อันนี้เครื่องเทศหอมมากยอมรับเลย
อืม
อร่อยมาก แล้วก็เนื้อเขาทำได้ดีนะทำได้เปื่อยแบบ
อืมเนื้อเปื่อย
เปื่อยมากๆ
โอ้
ติดใจเลยดิแอมบ่
แอมแอมแอม
แอมแอมหลาย เจริญอาหารนะครับเจอเมนูอย่างนี้เข้าไป
อืม
โอ้ยได้กินดีอยู่ดีคลิปนี้หรอวะกู
ได้อร่อยนะ
เออ
แอมแอมโอว่ะ
อืม
แจ๋วว่ะ อืม คนละอารมณ์กับ เมนูอีสานวะมัน
มัน อีสานเนี่ยออกเค็มเผ็ดเปรี้ยวนะรสจะจัด
อืม ไง
จานเนี้ยเขาเน้นกลิ่นเครื่องเทศไงไม่รู้
ทางเหนือเขาจะเน้นเครื่องเทศอืม
นัวๆ กลิ่นเครื่องเทศ
เขาเน้นเครื่องเทศ แต่ว่าอีสานก็เน้นเครื่องเทศด้วยกันแต่ว่า เครื่องเทศคนละอย่าง
เป็นเครื่องเทศสดอีสาน
แมนแมน
เป็นสมุนไพรสด
แล้วก็
แต่เนี้ย
ส่วนมากทางอีสานเขาสิคันกินซุปเนื้อวัวเนื้อควายเนี่ยเขาสิ
แต่เนี้ย อ่า
เน้นขม คันบ่ขมมันสิบ่แซ่บนะ
อืม เน้นหอมเน้นดีเน้นปรุง
แมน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 เออฮะละ
สด
แมนใส่ ดีขี้เพี้ยเนี่ย มันทางอีสานเขาจะเน้นแนวนั้นมันก็แซ่บคือกันกระทั่งทางเหนือแหละแล้วแต่คนมัก
แต่ชิ้นที่เป็นเอ็นเนี่ยอร่อยนะกึดๆแบบนะ
อืม งาม
อืมแอมมาก
อืม
เมนูนี้ผ่านผมว่าผ่านเลย ข้าวสวยร้อนๆนะไข่เจียวโปะอ่ะ
คือแต่ก่อนน่ะ ตอนเฮ็ดงานอยู่โรงงานนะ
อืม
ไปซื้อกับข้าวอาหารเหนือหน้า โรงงานน่ะไอ้เขาก็เฮ็ดขายเฮาไป ซื้อเขากินกินเทื่อแรกมันก็ มันก็กินได้อยู่แต่ว่า กินไปกินมาจักจังมันอยู่นำเขาปรุงคือบ่จักมันออกแนวใดบุมัน
พี่อาจจะไม่ค่อยชอบเพราะรสมันไม่จัด หรือเปล่าใช่ไหม
หรือว่า อีกอย่างหนึ่ง เครื่องเทศเขาบ่ถึง
อืม
อาจสิมีส่วน
ก็มีส่วน แต่ถ้าเกิดถามผมว่ารสอย่างเงี้ยผมชอบไหมผมชอบนะเพราะผมเป็นคนชอบกินแบบพวกแกงกะหรี่พวกอะไรอยู่แล้ว
มายิ้มนะมา
เฮ้ยยิ้มอันนี้กินได้
อะไรอ่ะ
เนื้อกว่าเหมือนแกงฮังเลเหมือนแกงกะหรี่กินง่ายเลย เฮ้ยแต่เนื้อมันเปื่อยดีว่ะ ชอบตรงนี้เนื้อมันเปื่อยอ่ะ
ก้มหัวหน่อย โอเค
ตามไปตามไปน้อง
เฮ้ยจะกินนะแกงกะหรี่เลย
แกงกินแกงใต้แกงกะหรี่เลย
พริกแกง
เครื่องเทศมันหอม
แล้วยูจะร้องว่า the best
อืม
ถ้ามีแป้งโรตีหน่อยนะ
What the fuck
อ้าวอะไรอ่ะ อะไรอ่ะตัวอะไร what the fuck อ่ะ
คืออร่อยมากอ่ะ อร่อย
อร่อยมากเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมึง
เฮ้ยเนื้อเปื่อยมาก
ฟังอีหยังเอานึงอ่ะ
เปื่อยอร่อย
โอเคถูกใจซะแล้ว
ยกชิ้นเลยเปื่อยอร่อยมาก
เอาไปกินในป่าไหม
เอ็มบ่
ไง
อืม
ถือว่า
ไง
ผ่านเนาะผ่านเนาะ
ไง
เอ็มเนาะ
บอกอ่ะเหมือนพวกอาหรับเลย
เอออารมณ์เครื่องเทศไง
เหรอ
เหมือนอาหรับเลยอืม
อ๋อเหรอ แขกๆเลยใช่ไหม
แค่เลย
อืม
อาหรับ
กินกับแป้งนาน
อ่าถ้าแป้งเร็วอะ
อุ้ย แป้งนานแล้วไปกินทำไมอ่ะ
แป้งเลย
แป้งเร็วแป้งถ้าแป้งนานอะ แป้ง
มาทำเฮียอะไรเนี่ย
ไม่รู้ โอ้ย
อร่อยอร่อยแปลว่าเมนูนี้อร่อย
โอ้ เอ็มเอ็มเอ็ม
แอมหลายผ่านนะผมให้ยืนที่หนึ่งในใจเลยนะ
เอ็มเอ็ม มันได้เครื่องเทศโอ้มาซิมไหมน้อง
อืม
มาซิมมาซิมมาซิมเดี๋ยว
มา เร็วสักคำนะ
มาซิมเบิ้ง ซิมเบิ้งมันเป็นแนวเดียวแต่ว่า
กลับยังไงอ่ะ
อ่ะผมให้อยู่ที่หนึ่งผมให้ยืนตีนแท่นเพราะผมเป็นคนชอบเครื่องเทศ
เอาขั้นเครื่องประเทศดิน้อง
เครื่องเทศนี่มีอะไรบ้างพี่รู้ไหม
มีอย่างไรเครื่องเทศ
มีตาลปัตร มีคัมภีร์ใบลานเนี่ยมีกันเทศ
บักเยี่ยม
เครื่องเทศแม่นปะ
บักเยี่ยมมึงเอาบักน้องไปแน่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
บักเทศเนี่ย
ไม่คุยดีกว่ากินอย่างเดียว
เครื่องเทศเนี่ย
ไม่คุยไม่คุย
เงียบ ลังเลไหม
เป็นไงโอ้
ได้ไหม
เป็นแนวเดียว
อาหรับ
มันหอม
แกงกะหรี่มันหอมเลยแหละ
อย่างอื่นไม่รู้เรื่องเลยมันหอมมันเดียว
มันหอม
อืม
หอมเครื่องเทศ
ออกแนวอาหารอินเดียเหมือนกันนะ
เนื้อเหมือนเนื้อวัวแหละ
เหมือนเนื้อวัวใช่เปื่อยเปื่อยหนึบๆใช่
แต่มันหอมมาก เพราะว่าแกงมันหอม
แต่ว่าเขากินเนี่ยเขานึกถึง อันแกงเนื้อ แกงไส้นะ
พวกแกงกระดูกอ่อนนะ
นั่นแหละนึกถึงนั่นแหละมัน
เฮ้ย เขาใส่เครื่องเหมือนฮังเลจริง
อ่ะใช่ก็เครื่องมันเหมือนฮังเลเลย
คล้ายๆกัน
รู้จักไหมฮังเล
ฮัง
บ่
เครื่องดีเนาะ
เลหมูเคยกินไหมฮังเลสามชั้นอะ
หูจักแต่ทะเล
เครื่องดีเนาะ
ฮะ
เครื่องดี
เครื่อง 2J
2J โบคู่16วาล์วเทอร์โบ
สองเจโบ
twin cam 18
อะไรเนี่ย
โอ้โห
หอมกินง่ายหอมอร่อย
เฮ้ยอร่อย
หอมเอ่
หอมเอ่ย
ยหอมหัวใหญ่
หอมดอก
โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
โอ้โห
อะไรอะ
เขามาให้ยาแล้วก็จากไป
ไอ้เหี้ย มาให้งงแล้วก็หายไป
หมอนี่เว้ย
คนคนนี้นี่นะ
โอ้
นี่ไงครับกินเครื่องเทศเสร็จตบนม
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปขี้แตกอยู่ในป่า
อะไรวะเนี่ย
เห็นว่าโอถือว่า แต่ว่ามัน
มันหอม
หอม
หอมนะ
หอมอยู่นะ
ว่าบ่เผ็ดแต่ว่าคันกินไปโดนๆก็บ่เหลือกัน
งานดีนะ
เอ้ยมันก็ร้อนแรงนะ
ฮ้อนๆอยู่อาจจะฮ้อน
เออมันก็ ร้อนแรงนะ
มันก็เหมือนแกงหอมๆกินกับข้าวอะ
ควายจริงเหรอ
ควาย
ฮะ
เออควาย
อร่อยเนอะ
อืม
อร่อยนะ
อร่อยกว่าหมูอีก
อืม
อร่อยกว่าวัวอีก
วัวนี่เขาขายกันตัวเท่าไหร่
วั
หมายถึง
วประมาณ6-7 หมื่น 3-4 หมื่น
แต่ควายล่าสุดอยู่ใน Facebook เขาขายกันตัวละเป็นล้าน
ควายตัวเป็นล้าน
ใช่
เจ็ดโต
นี่ชามนี้ล้านฝ่า
อุ้ย
เป็นล่อควายพันก็ให้ด้วย
โอ้กินของแพงตัวนี้เนาะ
เออ
โอ
ล่อค้วายแพงก็ให้แล้ว
ของไผแล้วบัดนี้
เออของผมเนี่ยควายแพงแพง
แต่ว่าเนื้อควายหลังๆเริ่มหากินยากนะ
อ่าฮะ
คนไม่ค่อยเลี้ยงนะ
แม่น เขาเลี้ยงอยู่แต่ว่าเขาบ่นิยม
อืม
นิยมเอามานิยม
ฆ่า
เออเออ
ฆ่ามากิน
เออ
เขาสงสาร
อร่อยเมนูที่ผมให้ผ่านเลยขึ้นที่หนึ่งในใจผมไปเลย
อืม
ที่หนึ่งไงฮะ
คือว่าเ
ก็ไข่เจียวไม่ต้องอ่ะ
ป็นอาหารเหนือที่ว่า กินเนี่ยคือ ได้เลย
รสชาติดี
สุดยอดผมยกนิ้วให้เด้อแอม
ขออีกคำ
น่ะมา
<laughs> นะ
อันนี้นะอ่ะ
เออ
ส้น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 
อืม
ส้นส้นส้นน่ะบอกว่าส้นฟ้าวยกกัน
เอาต้น
โอ้หมอนั่น
ส้นเออ
โอเค
พี่น้อง มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากช่อง สำราญ ไอเพจช่องเพจ Facebook สำราญดิงจาพากินอาหารอีสานแซ่บๆไปแนว ก่อนที่จากกันมื้อนี้กับพี่น้องบ่มีอย่างไร มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ EP นี้มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ